เลขเด็ดเลขคัดเฉพาะ หนึ่ง มีนาคมหลุดแล้ว งวดนี้เชื่อแล้ว เจ็ด มาแรงจริงๆ เลขเด็ดเลขคัดเฉพาะ หวยงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก เดือดสุดๆ ปล่อยหลุดมาตามนัด งวดนี้บอกเลย เจ็ด มาแรงสุดๆ มาดูกันเลย เลขเด็ดเลขคัดเฉพาะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก ใครก็อยากปัง บอกเลยว่าหลายสำนักเริ่มปล่อยเลขเด็ดออกมายกใหญ่แล้ว แต่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆ สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก สำหรับเลขคัดเฉพาะ หวยงวดนี้ย้ำว่าต้องรีบพากันจับจ้อง เรียกว่าใครซื้อเร็วยิ่งดี เพราะหลายเลขอาจจะหายากแล้วก็เป็นได้ ซึ่งเลขเด็ดเลขคัดเฉพาะในหวยงวดนี้ได้แก่เลขสามตัว สามเจ็ดศูนย์ เลขสองตัว สามศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ